Said I got me fingers to roll.
ก็ กลับมารับชมกันอีกคู่หนึ่งนะคะ
No.
เป็นคู่ที่หกของเรา ก็น้องฟู่แปดริ้ว เด็กเยาวชนที่มีฝีมือดีอีกคนหนึ่ง อายุ สิบแปด ปีเท่านั้นนะคะ มาดูการออกคิวของน้องกันกับพี่เอฟวันนี้ว่าน้องจะทำแต้มกับพี่เอฟได้กี่แต้มอ่า
หนึ่ง
ก็ลูกนี้ก็เดินหน้าไปกินแดงหลุมซ้ายมือนะคะ แดงซ้ายมือ
หก
ก็งานนี้เป็นงานเข้ามาชมฟรีนะคะ แล้วก็จัดแข่งที่ Star Stadium เอฟ วัน S วัน Snooker Club ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งอ๋อ น้องฟูหลุดแล้วมาดูพี่เอฟเข้าเบรกกันไหมนี้ จะมี century ให้เราได้เห็นได้ชมกันไหม ต้องขอขอบคุณทาง เอส วัน นะคะที่จัดรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้เห็นมืออาชีพอย่างพี่ เอฟ วัน ได้มาโชว์ฝีมือ ได้มาแข่งขันกับลูกค้าหรือคนที่อยากจะร่วมสนุกด้วย
มีโอกาสมีโอกาส
น่าเสียดายนะคะ มาฟูจะสามารถชนะพี่เอฟได้ไหม ถ้าพี่เอฟหลุดง่ายอย่างนี้ ผมว่าฟูฟูสามารถชนะพี่เอฟได้นะ
หก
อืมสวยค่ะ นี้น้องจะเลือกแทงโฟโล่
ชนกลุ่มแดงหรือเปล่า
สวยๆชนกลุ่มหรือว่า
ชนกลุ่มแดงนะครับโอ้โห ตายแล้ว รอดนะนิดเดียวนะครับ
อ่าถือว่าได้สอง ได้วัดความแม่นกันไปครั้ง ดูว่าน้องมีความแม่นขนาดไหนนะคะมาชมกันลูกนี้เลย อ่า
โอ้โห
เป็นเด็กเห็นไหม
สุดยอดครับ
น้องอายุสิบแปดปีเท่านั้นนะคะเป็นเด็กเยาวชนที่มีฝีมือคนหนึ่งเลย ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ได้นะคะแต่บางครั้งก็อ่านไม่ทันนะคะขอโทษที ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาละครับเหลือห้าวินะครับต้องรีบแทงแล้วนะครับ
อืม
สองวิ
อ้าย
โอ้โห
สองวิสุดท้าย เนี่ยพอ
จังหวะขาวมันกักนะครับระหว่างเหลี่ยมดำกับเหลี่ยมชมพูนะครับ
ใช่ใช่ พอแบบพอมันคิดว่ามันแบบมันเวลามันมีเวลาจำกัดอ่ะมันก็ค่อนค่อนข้างที่จะต้องรีบแทงแล้วอ่ะ
ใช่ครับคือมันเป็นช็อตที่ ช็อตตัดสินใจนะครับว่าระหว่างดำกับชมพูนะครับ เอาละฮะน้องฟู่นะครับมีโอกาสชนะ พี เอฟ นะครับ ด้วยสถานการณ์แดงยืนอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ และตอนนี้แต้มนำอยู่สามสิบแต้มนะครับ
อืม ใช่ แล้วได้เข้าเบรกก่อนแบบนี้ด้วย มาดูกันว่าน้องจะทำ จะชนะพี่เอฟได้ไหม แต่ลูกแบบนี้สำสำหรับการฝึกซ้อม pattern อ่ะมันง่ายนะง่ายแล้วนะ
ครับ ผ่านไปแล้วสี่นาทีนะครับ
อยู่ที่การวางวางขาวนะคะ อืม สวยมากค่ะ
น้องฟูนี่ ถือว่าเป็นคนแรกที่สะกดให้ พี เอฟ นั่งได้นานขนาดนี้นะครับ ออกคิวได้ยอดเยี่ยมครับ นำห้าสิบสองบนโต๊ะเหลืออยู่หกแดงหกสิบเจ็ดนะครับ
อืม
ต้องการอีกสองแดงนะครับ โอ้โห เอาละครับ
อ่าถือว่ากันดียังกันดีนะคะลูกนี้ เหลือห้านาทีสุดท้าย จะมีเสียงเตือนนะคะ จะมีเสียงบอก อืม
สิบวิต่อไม้นะครับหลังจากนี้
ก็แต่ละช็อตก็จะเหลือแค่สิบวิสุดท้ายสิบวิเท่านั้นต่อช็อต อ่า พี เอฟ วางสนุกแล้วเข้าไหม อื
กันได้สวยงามครับลูกนี้
ม อืม อยู่ยังไง ก็เป็น Thailand Pool Table แล้วก็ ซิงไปนะคะ แล้วก็ S วัน Snooker Club ของเรา
โอ้โหอย่ามองด่วนครับตรงนี้อย่ามองด่วนครับหลังเขียว
อื ม ลูกนี้สวย
อย่ามองด่วนครับ
แต่น่าจะเห็น น่าจะเห็นนะคะ น้องจด
ไซส์นะปั่นไซส์โอ้โหยังเห็นอยู่หน่อยนึงนะครับ
อ่า โอ้โห เอาล่ะ พี่เอฟ พี่เอฟจะได้ไหม กับการกลับมาพลิกชนะ ค่อนข้างที่จะไม่ง่ายนะคะ ติดชิ่ง ติดชิ่งลูกหนึ่ง ข้างชิ่งลูกหนึ่ง แต่คิดว่าพี่เอฟเราน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ สกรูเตะข้างชิ่งออกมาเลยไหม โอ้โห
โอ้โห
ลูกอย่างนี้
เหลี่ยมนี้ถือว่ายากนะครับเพราะว่า เป็นเหลี่ยมค่อนข้างบางนะครับแล้ว
และขาวก็อยู่ห่างด้วยนะ
ต้องบอกว่าคมมากนะครับเหลี่ยมเหลี่ยมคมมาก
อุ้ย
โอ้โหเจตนาพี่เอฟจะให้ลอดช่องระหว่างชมพูกับดำนะครับแล้วก็ติดไซส์ เพื่อที่จะไปเขี่ยแดงข้างชิ่งนะครับ
เอาตอนนี้นำอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม น้องฟู่นำอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มนะคะ
คือตอนนี้ที่พี่เอฟเขาแทงแคนนอนแนวมาเพราะว่าเวลาเหลืออยู่ไม่ถึงสามนาทีนะครับแล้วต้องปล้นนะครับเลยทำให้ต้อง
อืม
พยายามเอาแดงออกมาเล่นให้มากที่สุด
อุ้ย
นะครับ เอาละพี่เอฟมีโอกาสต้องทำแล้วนะครับเพราะเหลือสองนาทีกว่าสุดท้ายนะครับ ต้องปล้นแล้วนะครับ
สองวิครับ โอ้
สองนาทีกว่าครับ
เออสองนาที ขอโทษค่ะ
ลูกนี้ ชมพูโอ้โห ต้องถ้าสกรูเข้าชิงข้างนี่ต้องออกคิวค่อนข้างแรงนะครับ
โอ้ย โอ้โห เนี่ยค่ะ ออกคิวแรงมันเป็นอย่างเนี้ย
โดดโยงเลยนะครับ
โอ้โหโดน ball in hand ด้วย
ออนอินแฮนด์ด้วย
น้องฟู่ จะปิดเกมหรือเปล่า
ได้แดงได้สีขาด
อ่าต้องต้องมาดูว่ายังไง
ได้แดงได้สีขาดนะครับ
ลูกเมื่อกี้ออกนอกโต๊ะไปเลย
ได้แดงแล้วต้องได้สีนะครับถึงจะขาดนะครับน้องฟู่ตอนนี้แต้มเสมอโต๊ะนะฮะ
เอาแค่ลงเท่านั้นนะคะ อ้าไม่ลงแล้ว
หนึ่งนาทีครึ่งสุดท้ายนะฮะ กับแต้มเสมอโต๊ะ
น้องต้องการได้น้องต้องการแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ หลังดำไหม หลังดำหรือเปล่า
ถ้าแก้ไม่โดนโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ถือว่าเป็นจอดช็อตพลิกแมตช์เลยหรือเปล่า แก้ไม่โดนนี่โดน ball in hand ด้วยนะครับ
หย่อ นบอลอินแฮนด์อีก
ball in hand นะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายดู Speed King นะครับ
โอ้โห
ว่าจะปล้นแบบหน้าตาเฉยได้หรือเปล่า โอ้โห ช็อตนี้
ดูสิมาดูพี่เอฟกันว่าจะได้
เป็น key shot เลยนะครับ
ไหม
ในเกมพลิกเลยนะครับ หนึ่งนาทีนี่ผมบอกให้เขาว่าเหลือๆเลยนะครับ เวลาเหลือๆเลยนะครับสำหรับพีเอฟ
อืม
สมฉายา Speed King จริง ๆ ครับ โอ้โหวางเท่าลูกเดียวได้ ball in hand ชนะเลยนะครับ
Speed King เนี่ยคือเร็วพระราชาเหรอ
เป็นฉายาที่ทางอังกฤษตั้งให้พีเอฟนะครับ โอ้โห
ไม่แก้อะไรเลย
อะไรนะ พอสิไม่เพราะแกแปลไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs>
ก็ก็เลยไม่รู้จะแก้ยังไง โอ้โหชนะแบบโอ้โหน้องฟู่
เชื่อน้องฟู
น้องฟู่แบบ
เอ๊ะแต่แต่แต้มมันเท่า
ไม่เท่าครับไม่เท่าเขาได้ฟาวครับชนะเลย
ไม่เท่า น้องฟูได้แค่เสียวเท่านั้นนะคะโอ้เดี๋ยวเชื่อ
โอ้โห ของรางวัลที่แจกยากจริงๆสำหรับพีเอฟ
พี่เอฟบอกอยากแจกอยากแจกเสื้อ